สวัสดีครับ ผมเซียนหมานครับ มื้อนี้บ่ได้พามาหากินครับ แต่ว่า อยากกินขั่วไก่ เดี๋ยววันนี้พาเฮ็ดขั่วไก่สู่กันกินครับผม ตามสูตรฉบับของผมเองครับ มั่วๆทั่วๆไป เดี๋ยวไปครับนี่ก็
Okay.
มาถึงตลาดละ เดี๋ยวไปหาเรียกเบิ่งไก่ นี่ครับ วัตถุดิบของเรา เราจะจัดสักหน่อยครับ ฝนตก ตกแต่ยามมาตลาดนี่แหละครับ ไปไสบ่ได้หากินบ่ได้ฝนมันตกครับ แล้วตอนนี้ก็ เป็นการเตรียมตอนเตรียมวัตถุดิบครับ วัตถุดิบก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ก็ กะเพราใหญ่ใบกะเพราครับ กับพริกแห้งแล้วพริกแห้ง นี่ พริกแห้งครับ เดี๋ยวมาตำใส่ข่าตะไคร้เผ็ดๆหอมๆครับ
Okay.
ครับตอนนี้ก็เป็นการเตรียมวัตถุดิบครับ เพื่อไปคั่วในขั้นตอนต่อไป เรียบร้อยครับใบกะเพราใหญ่ ครับมาหั่น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับเพื่อเอาไปตำมันก็ตำ ละเอียดไว้ครับ อ๋อ ครับตอนนี้ก็ซอย ข่าตะไคร้ แล้วเราไปตำ ให้มันตำง่ายแล้วก็ ไว้ว่าเสียเวลาในการตำใส่แห้งหลาย ไข่งามแท้ไข่ ผมคนมักเครื่องสมุนไพรครับผมต้องผมสิใส่หลายๆแหน่จักหน่อย มักเครื่องข่าตะไคร้
Okay.
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยสบายครับ ตากฝนเฮ็ดงาน หลายโพด หวัด ครับ เป็นหวัดครับบ่ได้เป็นโควิด ต่อไปก็หั่นข่าครับ ผู้ใดเขาก็อยากอยู่กับผมครับเพราะผมเป็นคนมีค่า ไปก็ใส่ใบมะกรูดครับ เราไปตำ สมุนไพรไทยดีที่สุด หอม ครับใส่พริกสดจาก พอประมาณครับ ใส่พริกแห้งครับ เผ็ดเผ็ดซูซ่าซูซ่า ครับวันนี้เราก็ ใส่ของใส่เครื่องครบแล้วครับ มาตำเครื่องกันครับ เครื่องแน่นๆเลยครับเครื่องเต็มครก สมุนไพรล้วนๆ ดีต่อร่างกายครับ นี่คืออยากกินขั่วไก่นั่นแหละครับเลย ซื้อมาเฮ็ดกิน ฝนตกไปหาออกล่าบ่ได้ครับ ก็เลย ขั่วไก่นี่นะครับ ตำให้ละเอียด แหลกๆครับ ครับ นี่ก็ ละเอียดได้ที่แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เอาไปขั่วครับไก่ของเรา ไก่ไปซื้อมาจากตลาดนะครับ ไก่บ้าน เดี๋ยวไปเบิ่งตอนขั่วเลยครับ ครับตอนนี้ครับ มาขั่วไก่กันครับ ขั่วไก่ น้ำมันหน่อยหนึ่ง น้ำมันจักหน่อย ผักอะไรครับเป็น เครื่องผัด ไก่เน้นๆ น่าจะ แซ่บซ่าถึงใจครับเพราะว่า เครื่องหลาย ครับผม ใส่น้ำลงหน่อยครับเดี๋ยวกระทะมันไหม้ ครับใส่น้ำแล้วพอใส่พอ มักเปื่อยหลายก็ใส่น้ำหลายๆครับ คันมักบ่ค่อยเปื่อยก็ใส่น้ำน้อยๆครับ ครับอันนี้ก็พัก ให้มันเปื่อยก่อนครับแล้วค่อยมาปรุงทีหลังครับ ผมเป็นคนมักกินไก่แบบเปื่อยๆกินง่ายๆแล้วผมได้ใส่น้ำหลายครับ พักไว้ก่อนครับ ให้ไก่มันเปื่อยให้ไก่มันสุกให้ไก่มันเปื่อยครับบัดนี้ก็ เราจะเปื่อยได้ที่ครับมาปรุงครับ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับผงนัว รสบ่ห่างครับรสดี เบาไฟนิดนึง หอยนางรมครับ น้ำปลาครับนิดนึง น้ำตาลอีกน้อยหนึ่งครับตัดเค็ม ที่ผมใส่น้ำหลายนี่บ่อยนะครับ เพราะว่าผมมากิน น้ำเครื่องกับข้าวเจ้าครับ มันจะเฮ็ดให้แบบแซ่บนัวอีหลีครับ ผมมัก ใส่น้ำ มันจะได้ทั้งกิน มันจะได้ทั้งรสชาติของไก่ รสชาติของเครื่องที่เขาปรุงเข้าไปครับ เรากินกับข้าวเจ้าร้อนๆนี่ ดี
Okay.
ซิมครับซิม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  แซ่บ แซ่บคักโพด สุดท้ายครับ ใบกะเพราใหญ่ เพิ่มความเผ็ด เราสิขั่วไปจักหน่อยครับ เพื่อให้ กลิ่นของกะเพรามันออก เพราะว่าเราใส่ปุ๊บถอดปลั๊ก บ่มีความร้อนนี่กลิ่นกะเพราจะบ่ออกครับ ต้องขั่วไป ขั่วไปจักหน่อยครับให้กลิ่นกะเพรามันออก ให้กลิ่นกะเพรามันเข้าไปในไก่ เข้าไปในรสชาติที่เราต้องการ แล้วของซูมเบิ่ง โอเคครับ จบแล้วครับ ขั้นตอนในการ เฮ็ด ขั่วไก่ครับ เรียบร้อย หอมแซ่บ ตามฉบับเซียนหมานครับ
ขั่วไก่เซียนหมาน
ครับ เดี๋ยวเวลา กินข้าวแล้วครับ เสียงกระเบิงแซ่บ เจ็ดแก่เส้นหมาน แซ่บครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวนะครับ มันแซ่บจัดแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยครับผม เซียนหมาน NT เซียนหมาน